สวัสดีครับพบกับช่องลุงมนสายเฮงอีกครั้งนะครับ วันนี้เราไปดู รอบนอกองค์ปู่ปริจิตอีกสักรอบหน่อยนะครับ มาต้อยไปดูที่แผงเลยลูก มีมีไปดู นะครับ ก็วันนี้ได้ยินข่าวแว่วๆนะครับว่า มีแม่ค้าคนใหม่นะครับ มาทำการเปิดตลาดที่ตลาดน้อยหน้าบ้านลุงพลนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า แม่ค้าคนนั้นนะขายอะไรเอ่ย แต่เมื่อวานเนี่ย เห็นบอกว่า ทำของไว้นะขายหมดเลยนะครับ ยอดออเดอร์เข้ามารัวๆเลยนะครับ ขายดิบขายดี เราต้องไปดูกันนะครับว่า ขายอะไร นี่นะครับ วันนี้ก็ไม่ถือกับร้อนเท่าไหร่นะครับก็อากาศก็เย็นสบายอยู่นะครับ เย็นสบายอยู่นะครับ โอ้อากาศ ลักษณะอย่างนี้ก็พอสู้ได้อยู่นะครับ แต่กลัวว่าตอนเย็นๆก็จะ น่าจะมีฝนลงอีกนะครับ โอ้มีหน่อไม้ ฝนตกอย่างนี้หน่อไม้น่าจะขึ้น เยอะเลยนะครับนี่ เดี๋ยวจะไปหักหน่อไม้ไปแกงไหม นะครับ เพราะว่าเห็นครั้งหนึ่งเห็นลุงเสือนะครับมาหักหน่อไม้อยู่ ส่วนป้ายพระพรหมนะครับลุงเอาไปทำขาตั้งแล้วนะครับ เพราะว่า ลุงพลแกไม่มีเวลานะครับ ลุงมนแกลุงมนก็เลยรับขันอาสานะครับ โอ้น่าจะขึ้นน่าจะขึ้นหน่อใหญ่อยู่นะครับ น่าจะขึ้นเยอะอยู่นะ ฝั่งนู้นเจ้าของเขาเอา เอาต้นไผ่นะครับ ต้นไผ่เห็นไหม ต้นไผ่มาวางปลูกฝั่งนู้นนะครับ นี่คือเป็นเป็นแนวทางเลยนะครับที่ลุงพลทำให้ฝั่งนู้นเขานะครับมีทางเข้าไปนาเขานะครับ เป็นอานิสงส์จากลุงพลเลยนะครับ นู่นไปนาเขานะครับ เลาะไปทางนู่นเลยนะครับเห็นไหม แต่ก่อนจะไม่เป็นทางทางนี้เขาจะดักไปเขาจะไปทางเส้นนู้นนะครับ พอตอนนี้มาก็ ลุงพลมาทำทางให้อย่างดีเลยนะครับนู่น บรรยากาศก็จะ บรรยากาศสวยงามนะครับ สวยงามมาก วิวตรงนี้สวยงามจริงๆนะครับ ยิ่งเป็นตอนเช้าๆถ้าวันไหนหมอกลงนะครับจะสวยงาม นะ ช่วงนี้ก็ เอฟ ซี มาก็นานๆจะท่านจะมากราบไหว้องค์ พระเท้ามหาพรหมนะครับ ปกติอ้าว แล้วใครมาจุดกำยานอยู่นี่ ไหนๆก็มาแล้วตีค้องเอาเลิกเอาชัยกัน เพราะว่าไม่ได้มานั่งตรงนี้นานแล้วนะครับ ให้ร่ำให้รวยเด้อ สาธุ แล้วเราสุดท้ายก็มาแล้วครับ ไปลุ้นกันว่าแม่ค้าคนใหม่ อยากจะมาสัมผัส ตลาดน้อยบ้านลุงพลคือใครเอ่ย แอนแอนแอน ได้ยินว่ากับข้าวเอ้ยของที่เอามาขายนี่อร่อยมากเลยนะครับ เมื่อวานนี้ไปจานเบิ่มเลย หมดเลยนะครับ โอ้โหแต่เสียงคุ้นๆนะครับ โอ้โหนี่นะครับคือยายละเรานะครับจากที่อยู่ โดแม่สรพีเรานะครับจากที่อยู่นู่นนะครับ คอยจะทำ อ่า อ่าทำบายสีแล้วก็ธูปเทียนแต่ก็ยังทำอยู่ แต่ก็ด้วย นักท่องเที่ยวมาน้อยตอนนี้ก็เปลี่ยนอาชีพมาใหม่แล้วครับเป็นนี่เลยนะครับ เจ้าขายอย่างนี้แม่
ไปขายลูกชิ้น
ไหนเพิ่งดู
ไปเบิ่งแน่นี่
โอ้โห
โอ้ เจ้าเจ้าคือบ่เอาให้ข่อยแน่เจ้า
ไม่เท่าไหร่
ไม่ละห้าบาท
ไม่ละห้าบาทบ่
จ้า เมื่อวานนี่อันละสิบบาทเด้อ
ว่านปูอัดปูแซ่บเลยเนาะ
แม่นปูอัดมันแพงลูกอันนี้ก็แสบคือกันล่ะ
แซ่บหลายบ่
แสบหลายตัว
ไม่ละห้าบาทบ่
ไม่ละห้าบาท
เอาคัสันเอา
เอาห้าสิบบาทบ่
บ่มันกี่กินบ่เหลือ มันกี่กินบ่เหลือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาได้ไหนล่ะ
เดี๋ยว เอาลูกชิ้นปลาเด้อ เอาแต่ลูกชิ้นปลา เอายี่สิบบาท
โอ้โห คือจังแม่นหมอ
สวัสดีครับ ฮัลโหลครับผม
ฟังเอาแน่คองเอ้ยยี่สิบบาท
ว่า
มันสิกินบ่เหลือพี่น้อง
โอเคครับโอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเบื้องครับผม ครับครับผมครับผม โอเคโอเค
เอาแต่ปลาอย่างเดียวบ่
ตั้งตั้งฟ้าตั้งฝนมาอยู่ครับมืดมืดหน้าที่ตกอยู่หรอครับ
เอาตัวนี้น้ำบ่ลูก เอาตัวนี้น้ำบ่ โอ้มันเอาแต่ปลาอย่างเดียวได้อ้วนๆนั่นนี่
เอากินปลาอย่างเดียว
จ้า
นี่นะครับ เรามาลองดูนะครับ อัน
ลองดูก็อร่อย
เจ้าขายได้จักมือหรอผมคือโบลูนี่
อืม ข้อยก็ขายมื้อนี้แหล้วเนาะเมื่อวานนี่เจ้าไปกินของไผมาล่ะ
ผมผม ผมประเดิมบ่
เมื่อวานนี่เจ้าไปกินของไผจ้ะ
เป็นกินของกัปตัน
บ่ของคำตันมื้อนี้เป็นของเจ้าแม่นบ่
แม่นว่า
โอ้ยพี่น้องเอ
อืมเดี๋ยว้ละนะครับเรานะครับแกมาขายตั้งแต่เมื่อไหร่ลุงไม่รู้นะครับ
ยเบิ่งนี่เด้อพี่น้องเอ้ย
แอนแอนแอน
ได้เงินลุงมนได้เงินหมื่น
เราต้องช่วยๆกันนะครับ ด้วยสภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้นะครับ
ก็ยายละก็ยายละก็ไม่มีรายได้เนาะ
อันไหนที่เรา ครับยะละก็ไม่มีรายได้นะครับ
แล้วเจ้าเจ้าไปไหนมาไหนก็ไม่มีตังค์จะให้เจ้าขายบาสีก็ไม่ได้ขายยายก็เลยมาขายอย่างนี้จ้ะ
ก็มาขายเล็กๆน้อยๆนะครับ ครับ เพราะว่าบายสีส่วน บายสีเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้นี่แล้วครับ
จ้า
นี่แหละครับก็จะตั้งอยู่อย่างนั้นแหละครับ
ยายก็เลยมาขาย
บายสีนะครับ
เออตั้งอยู่ในนั้นถ้าลุงมนสนใจก็เอาเลย
บายสีนะครับ ครับแต่ค่า เอฟ ซี คนไหนแวะมานะครับ ก็ ยังพอได้อยู่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้จะไม่ค่อยทำไว้แล้วนะครับ
ไม่ทำแล้ว
ครับ เพราะว่าถ้าใครมาอยากอยากจะไหว้ก็บอกว่าสั่งตรงสดๆเลย แล้วก็ทำสดๆให้เลย จะไม่ทำไว้เหมือนแต่ก่อนนะครับ เพราะว่าทำไว้แต่ก่อนเหมือนมัน เฮ้ยใคร
ไม่รู้
หรือว่าจะเป็นสายฮาแอบมาเหมือนเดิม
อะ แอบสิ
เพราะว่าพวกเดี๋ยวนี้จะมีพวกแฝงมาเยอะนะครับ ชอบแอบมาแล้วก็ มาทำลับๆล่อๆนะครับ อ้าวหมอหนุ่ม ทำไมนอนอย่างนั้นน่ะ
ร้อน
พัดลมอ่ะ
ผู้ใดสนใจจะซื้อพัดลมมาให้ยายยายโจ้กับหมอหนุ่มอยู่นี่ก็ได้เด้อจักเครื่องแน่ สิเป็นลมตายแล้วสองแม่ลูก
เอ้า คือบ่เอาพัดลมมาสันมาแตบ้านเฮา
ก็มันบ่มีเนาะ
มันบ่มีบ่
เอามาแล้วเอามาฟรีแล้วอยู่บ้านเด้อสะ
เดี๋ยว เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมตัดกระดาษให้เด้อ เดี๋ยวผมตัดกระดาษกระดาษให้คนละอันเด้อ
จ้า
อ๋อ
เด้อค่ะเด้อ
เพราะว่าผม
พัดลมกระดาษก็สิรับอยู่
เอ่อลั่งพัดลมผมมีอยู่
แม่
เดี๋ยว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  โอเคนะครับ นี่นะครับมาลองเอ่อลูกชิ้นยะละนะครับ เดี๋ยวผมทำให้คนละอัน เจ้า อ่าเจ้าไปเอาไอ้ เจ้าเจ้าไปเอาไม้ปิ้งไก่มาโหลดเด้อ แมนแมน นี่นะครับผม นี่ฮาตามภาษานะครับ เราก็อยู่กันแบบเมาะๆแม่ๆแบบนี้แหละครับ อยู่กันแบบนี้เราก็มีความสุขแล้วนะครับ โอเคนะครับโชคดีและสวัสดีครับผม